ปริศนาคำทำนายสิบยุคพยากรณ์ ของสมเด็จพุทธจารย์โตธรรมรังสี หลังจากที่เจ้าพระคุณสมเด็จพุทธจารย์โตคมรังสี ได้มรณภาพลง เมื่อวันเสาร์แรมสองค่ำเดือนแปด ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ตอนเที่ยงคืนเช้าวันรุ่งขึ้น นายอาญาราชสีก้นกุฏิของเจ้าพระคุณสมเด็จ เข้าไปเก็บกวาดในกุฏิของท่าน ขณะทำความสะอาดกุฏิ นายอาญาราชได้พบเศษกระดาษชิ้นหนึ่งซุกอยู่ใต้เสื่อเป็นลายมือของเจ้าพระคุณสมเด็จเขียนสั้นๆโดยสังเขปเป็นคำทำนายชะตาเมืองมีความว่า มหากาพย์ผ่านยักษ์ รักมิตรสนิทธรรม จำแขนขาด ราชโจทย์ ชนร้องทุกข์ยุคทมิฬถิ่นกาขาวชาววิไล เมื่อคำทำนายของสมเด็จโตวัดระฆังทั้งสิบยุค ตรงกับพุทธทำนายอย่างเหลือเชื่อนำพาซึ่งการถอดรหัสคำทำนายของสมเด็จพุทธจารย์โตคมรังสีพระอริยสงฆ์ ที่ประชาชนชาวไทยทั่วประเทศให้ความเคารพนับถือและศรัทธาเป็นอย่างยิ่งซึ่งคำทำนายของท่านนั้นได้มีการนำมาตีความว่า เป็นการทำนายเหตุการณ์บ้านเมืองล่วงหน้าในสิบยุคของไทย พระองค์ท่าน ทรงใช้หลักวิชาใดเป็นเครื่องพยากรณ์คือคำพยากรณ์เหตุการณ์ที่บังเกิดขึ้น โดยแบ่งออกเป็นยุคยุคทั้งหมดสิบยุค ให้เห็นว่าบ้านเมืองแต่ละยุคแต่ละสมัยจะเป็นอย่างไร โดยเชื่อกันว่า นี่คือคำทำนายเหตุการณ์บ้านเมืองที่แม่นยำ และสร้างความประหลาดใจให้แก่คนรุ่นหลังสืบมา สาระสำคัญของเหตุการณ์ต่างๆในแต่ละสมัยแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ที่ปรากฏเป็นบทพิสูจน์ของคำทำนายเป็นอย่างดี คำทำนายของสมเด็จพุทธจารย์โตธรรมรังสี ยุคที่หนึ่ง มหากาพย์ ยุคสอง ผ่านยักษ์ ยุคสามรักมิตรรักบัณฑิต ยุคสี่สนิทธรรม ยุคห้า จำแขนขาด ยุคหก ราษฎรโจร ยุคเจ็ด ชนร้องทุกข์ ยุคแปด ยุคทมิฬ ยุคเก้าถิ่นกาขาว ยุคสิบ ชาวศรีวิไล ส่วนคำอธิบายขยายความของคำทำนายที่ปรากฏในหนังสือของสมเด็จพุทธจารย์โต ซึ่งเป็นของอมาตย์